เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สามสามสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
น้องหญิงนะผมเป็นไงสำหรับรางวัลนี้ลุ้นแค่ไหนครับพี่ลุลา
ค่ะ อ๋อ วันนี้มาลุ้นรางวัล
ครับ
นักร้องหญิงสุดซี้ดประจำปีค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็น
ครับผม
Popular แบบหนูว่าให้โหวต
อ๋อ
ก็จะไม่เหมือนกับปีก่อนๆค่ะใช่
อ๋อครับครับลุ้นขนาดไหนครับ
ก็จริงๆวันนี้วันนี้ก็คือดูจากนอมินีแล้วเนี่ย <laughs> ก็คิดว่าเหมือนมาแบบมาร่วมลุ้นให้ทุกๆคนดีกว่า เพราะว่าก็เป็นแกรมมี่สักสี่คน มีแกรมมี่สามคนมีอิสระคนนึงมี อาร์ เอส คนนึงอะไรเงี้ยก็ถือว่าใครสักคนนึงในแกรมมี่ได้เราก็ก็ลุ้นหมดอะค่ะ
ครับ
อืม
แต่แฟนคลับมีบอกไหมครับว่าจะทุ่มโหวตให้เต็มที่อะไรเงี้ย
โอ้โห แฟนคลับเราไม่ค่อยเป็นแบบ <laughs> อารมณ์โหวตจะเป็นอารมณ์แบบฟังเพลงงุ้งงิ้งอยู่บ้านอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม
คือเอาเนี่ยเป็นแฟนเพลงมากกว่าแฟนโชว์
อ่าวันนี้จริงๆเรามาเชียร์มี่นะคะเรามาเชียร์ปามี่เราคิดว่าเขาน่าจะได้ค่ะอืม
อ๋อครับ
พี่ลุลานี่ชิงหลายเวทีเลย
ชิงหลายเวทีไม่ได้แล้ว <laughs>
สี สีสัน สีสันด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ตอนนี้ก็สี่สี่เวทีแล้วก็เหลือเหลือแฟตอีกเวทีหนึ่งค่ะค่ะอืม
สีสันอวอร์ดด้วย ฮะ เจ้าแม่เวทีแต่ว่ารางวัลไม่ค่อยได้
ปีนี้ปีนี้จริงๆก็ถือว่าเหมือนมาแบบมาสวัสดีแบบสื่อมวลชนอะไรเงี้ยมากกว่าเพราะว่า ชุดแรกเราได้ไปเยอะแล้วชุดที่สองก็ได้ไปเยอะกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามามาแบบเจอเพื่อนๆศิลปินนะคะสนุกดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่เขาชิงกับเวทีแสดงว่าพิสูจน์ว่าผลงานอัลบั้มที่ผ่านที่ผ่าน
อืมขอบคุณมากเลยค่ะยินดีเพราะว่าอยากมาเที่ยวงานแบบสวยๆอยู่แล้วค่ะ
คุณภาพเนาะ
แสดงว่าชอบเพราะงานอวอร์ด
อ่า
ก็ <laughs> สนุกดี <laughs> เพื่อนเยอะ
เอาเรื่องอัปเดตเรื่อง
อ่า
ค่ะ
หัวใจหน่อยนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
หัวใจเหมือนเดิมเลยคนที่แล้วที่เราเจอกันเหมือนเดิมเป๊ะเลยเพราะว่าระยะเวลาแบบว่าไม่ต่างกันมากค่ะช่วงนี้ก็เนี่ยมีงานให้ทำก็มาทำงานค่ะ
เอาเรื่องเรื่อง ครับ ครับ มีอะไรคืบหน้าออกมา
ไม่มีเลยค่ะเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ ครับมันลดลงเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง
อืม
ก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ
มันเดินไป
ได้คุยกันมากขึ้นไหมครับพี่ลุลา
<laughs> ก็ยังเหมือนเดิมค่ะเรื่อยๆเหมือนเดิมเพราะว่าอย่างที่บอกก็มีงานให้ทำทุกวันค่ะ
เออ กับข่าวที่ไม่ค่อยดีออกมามีผลกระทบกับสองคนไหมครับทั้ง
อืม
อืมคิดนาน
เฉยๆค่ะเฉยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ค่อย
เหรอฮะ
ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราทำงานซะเยอะมากกว่า
อืม กับกับทางครอบครัวของเรามีผลกระทบไหมครับเพราะว่าก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีกับทางฝั่งพี่ลุลา
อ๋อ จริงๆเราก็พูดคุยกับที่บ้านเราปกติเพราะว่าที่บ้านเราอันดับหนึ่งเราต้องพูดคุยให้รู้เรื่องก่อนที่เหลือก็เหมือนเดิมไปค่ะ
แล้วที่บ้านว่าไงบ้างครับ
อืมไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะก็
เขาเข้าใจข่าวใช่ไหมฮะ
เข้าใจอ่ะเพราะว่าสนิทกับคุณพ่อแม่อยู่แล้วก็คุยกันทุกๆเรื่องค่ะอืม
อืมนะ
และกับทางพี่เขาเองอะครับได้มีแบบคุยถึงข่าวนี้บ้างไหมพี่
เอ่อ ก็ปกติค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกก็เราก็รู้กันดีอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาอธิบายอะไรเพิ่มเท่าไหร่ค่ะอืม
อืมแล้วกับแฟนเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยล่ะครับเราจะอธิบายเขายังไง
แฟนเพลงไม่มีผลเลยเลยปกติค่ะเพราะว่าคนที่รู้จักเราดีก็จะรู้จักว่าเราเป็นยังไงค่ะอืม
อืม อืมแต่ข่าวดูค่อนข้างแรงเลยพี่ลุลากลัวมีกระทบกับ
แรง
หลายๆงานหรืองานอะไรอย่างนี้เราหรือเปล่า
อืม เรา เราว่า เฉยๆอะค่ะ ปกติเพราะว่างานก็คืองานก็คืองาน ส่วนมากเราจะใช้งานพิสูจน์ตัวเรามากกว่าเรื่องอื่นค่ะอืม
อืมนะฮะปกติเป็นนักร้องคุณภาพไม่ค่อยมีข่าวไม่ดีเลยนะครับครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่
ค่ะ ก็จริงๆเราเราว่าเราเฉยๆนะคะ
แปลกใจไหมฮะ
มันเหมือนแบบใช้คำว่า
อืม
welcome to แบบวงการอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเราทำเพลงแบบออกมาเยอะๆก็ก็มีแฟนเพลงฟังปกติ
อ่า อืม
ตอนนี้ก็คือ
ครับ
แบบ welcome <laughs> ค่ะ ปกติค่ะ
ครับโอกาสพัฒนามันมีมากแค่ไหนอะครับกับ
อืม ตอนนี้เราพูดอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าก็ระยะเวลาก็ เรื่อยๆอะค่ะอืม
ครับได้เปิดใจคุยกับคนอื่นบ้างไหมครับสำหรับตัวเราเองหรือคุยกับเขาก็
คนอื่นหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอคะก็คนที่คนที่เรารักปกติเลยค่ะ
เรื่องครับ
ก็มีการพูดคุยปกติค่ะ
ครับแต่ณวันนี้เรื่องหัวใจคุยกับคนนี้คนเดียวประมาณนั้น
ก็ ก็ปกตินะคะ ปกติไม่รู้จะตอบยังไงว่าว่าปกติก็ก็คือก็ใช้ชีวิตทำงานไปมีอะไรก็คุยกันถามทุกแบบสุข
ครับ
ทุกสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติ
อืม
กลัวไหมต่อไปแบบว่าเจอลุลาจะสัมภาษณ์แต่เรื่องส่วนตัวเรื่องผลงานไม่สัมภาษณ์แล้ว
ก็ ก็กังวลอยู่ เพราะว่าเราทำงานแบบห้าหกปีเราขายเพลงค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มแบบว่า <laughs> เริ่มมีเรื่องนี้เราก็กลัวว่าคนจะไม่ฟังเพลง เพราะว่าตั้งใจทำงานมากค่ะเออ
เออ ครับผมจะส่งถ้าณวันนี้มันส่งผลกระทบแบบนั้นยังครับลุลาหรือว่ายังเออ
ไม่มีอ่ะปกติก็ยังทำงานเพลงปกติไปเล่นคอนเสิร์ตก็ปกติค่ะอื
ครับ ครับ อืมครับผม
ถามถึงเรื่อง
มค่ะ
อะไร
แฟชั่นหน่อยพี่ลุลาเป็นไงบ้าง feedback
ค่ะ อยากตอบมากเลยชอบ
เออ
<laughs> เอ่อแฟชั่นหมายถึงที่ใส
ที่ใส่ชุดว่ายน้ำ
่ อ๋อแฟชั่นเซตดีค่ะ ดีดีมาก
อ่า
เพราะว่าเอ่อส่วนตัวเราเราถือว่าเป็นงาน แล้วพอมันออกมาแล้วก็เอ่อแฟนเพลงชื่นชอบอะไรเงี้ย แล้วก็มีแต่คนบอกว่าแบบหาซื้อยากอะไรเงี้ย เราก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ก็คิดเองอะไรเองหมดก็ทางสุดสัปดาห์ก็น่ารักใจดีค่ะอืม
อืมแต่ถือว่าหวิวแปลกแนวเลยนะพี่
ก็แปลกแนวแต่ว่ายังคงเป็นความสปอร์ตอยู่สปอร์ตที่ว่านี่ก็สปอร์ตจริงๆนะ
ฮะ สปอร์ตจริง
<laughs> เพราะมีแบบบอร์ดเซิร์ฟนี่มาอยู่ข้างหลังค่ะอืม
ๆอ่า
ทำไมถึงตัดสินใจถ่ายครับพี่ลุลา
แต่ เออแต่ชุดมันดูแบบเซ็กซี่นะ
อ๋อ จริงๆเราว่ามันก็คือชุดว่ายน้ำที่ที่ปกติแล้วแถมเอ่อ Speedo นี่ก็ถือว่าเป็นแบบสปอร์ตเอ่อชุดว่ายน้ำด้วย คือถ้าเป็นเทียบกับยี่ห้ออื่นนะยี่ห้ออื่นก็จะแบบจะโป๊กว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์เซิร์ฟซึ่งเราก็เล่นอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ไม่ได้โป๊มากอะค่ะ ปกติเลยอืม
อืม แต่ภาพออกมาพอใจไหมครับ
ก็ถือว่าตรงกับคอนเซปต์ที่ที่เสนอไปก็คือเป็นศิลปินใช่ไหมคะ
อืม
เป็นนักร้องเล่นดนตรี แล้วก็เล่นเซิร์ฟ แล้วก็จะดูมีความเป็นแบบเป็นแฟชั่นนิดๆก็ถือว่าตรงค่ะ
อืม รับกับซัมเมอร์เนาะแต่แหม่หนุ่มๆบอกว่าซีซาร์เลยพี่
ค่ะใช่ค่ะ ซีซา
ซ่อนรูป
ยังซีซาสู้คนอื่นไม่ได้เลย คนอื่นเขาว่าซีซาก็จะเยอะ อันนี้แบบเหมือนถือว่าเป็นงานจริงๆสาเหตุที่เรารับจริงๆ คือเราอยากรู้ว่าเราทำได้ไหมแค่นั้นเองค่ะ
นะฮะ
ในอนาคตจะมีเพิ่ม
จะมีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีถ้าถ่ายแฟชั่นเนี่ยขอเป็นแฟชั่นที่แบบสะท้อนความเป็นศิลปิน
ความแรง
แต่ว่าถ้าเป็นโป๊หรือว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยไม่มีแล้วค่ะชุด
ไม่มีแล้ว
อืม
อะไรเอ่อเล่มนี้เล่มเดียวยกให้เลยค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างชุดนี้เป็นแฟชั่นอะไรยังไงคะที่ใส่
อ๋อ
ตอนนี้
วันนี้วันนี้มาในคอนเซปต์ของ Marc Jacobs ค่ะ ทั้งชุดเลย ก็เผอิญว่ามีการแบบว่าร่วมมือกันเล็กน้อยคอลเลกชันใหม่ของเขากับกับกับเราอะไรเงี้ยมันค่อนข้างตรงกันก็เลยก็เลย co กันว่าวันนี้ใส่ชุด Marc Jacobs มามาร่วมงาน Celine เพราะว่า Celine เขาจะเป็นแบบวัยรุ่นแฟชั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าถูกใจชอบ
ก็น่ารักดีค่ะ ชอบผ้าพวกผมแล้วแบบว่าคอลเลกชันนี้เขาเป็นแบบโบฮีเมียนนิดนึงเลยอะน่ารักดีค่ะ
โอเค